กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ ทางด้านของคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภานะครับ ก็มอบสิ่งของและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ใช้รักษาผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว จังหวัดสระแก้วนางชวีวัฒน์เกษตรสุนทรนะครับเป็นสมาชิกวุฒิสภาและผู้แทนคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา ซึ่งวันนี้ท่านเป็นตัวแทนมอบสิ่งของและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว โดยมีนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายแพทย์สุรสิทธิ์จิตพิทักษ์เลิศผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วเป็นตัวแทนรับมอบนะครับสำหรับสิ่งของอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มามอบในครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยเครื่องให้สารละลาย เครื่องวัดอุณหภูมิแบบมีขาตั้ง เครื่องวัดความดันแบบกระเป๋า เครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้ว ถุงมือตรวจโรค ชุด PPE หน้ากากอนามัย N95 เฟสชิลด์อุปกรณ์จำเป็นอีกหลายรายการเลยนะครับ เพื่อที่อยากจะให้เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ
ส่วนที่นครนายกนะคะนายอัมพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกและหน่วยงานภาครัฐนะคะร่วมกันมอบชุดทานน้ำใจซึ่งได้รับบริจาคจากศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และบริหารจัดการโรงพยาบาลสนามจังหวัดนครนายกให้กับนายอำเภอทุกอำเภอพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครนายกและแรงงานจังหวัดนครนายก 370 ชุดนะคะเพื่อนำไปมอบให้กับกลุ่มเปราะบางและกลุ่มแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19
ไปกันที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ นายวรพันธ์สุวรรณนุชนะครับ ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีครับ พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรี ร่วมมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ซึ่งสภากาชาดไทยจำนวน 226 ชุดนะครับ ให้แก่อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็สาธารณสุขอำเภอเมืองปราจีนบุรีกำนันผู้ใหญ่บ้านสำหรับมอบให้แก่ผู้ที่มีความเสี่ยงและผู้ป่วยด้วยโรค โควิด -19 นะครับที่ได้รับการรักษาแล้ว ซึ่งอยู่ระหว่างการกักตัวอยู่บ้าน 14 วัน ทั้งนี้เองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีก็อยากจะเชิญชวนชาวปราจีนบุรีครับร่วมลงทะเบียนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ทุกคนเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
ขยับไปดูกันที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์หน้าตึกประชาธิปกศักดิเดชโรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะนายอลงกรณ์แอครัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะท่านก็เป็นตัวแทนมอบเงินสดและสิ่งของนะคะในการป้องกันรักษาผู้ป่วยโควิดแล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจด้วยสิ่งที่นำมามอบให้นั้นนะคะก็ประกอบไปด้วยธนาเจมค่ะมอบเงินสด 500,000 บาทห้างเพชรทองแม่กิมตีเงินสด 200,000 บาทโชติกาน้ำแร่ธรรมชาติสวนผึ้งมอบเงินสด 100,000 บาทรวมแล้ว 800,000 บาทนะคะเพื่อนำไปใช้ในการป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
นายทิติเอกบุญยืนนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยคณะนะครับก็ร่วมกันมอบเงินสดและก็สิ่งของที่จำเป็นครับแก่นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลเหล่ากาชาดจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ในการยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่นะครับอาทิครับมิตซูจันทบุรีเนี่ยมอบเงินสด100,000 บาท บริษัทสวัสดิ์สถิตจำกัด และบริษัทแกนฟูโปรเซสซิ่งประเทศไทยจำกัดบริจาคอุปกรณ์เครื่องใช้อาหารและเครื่องดื่มรวมมูลค่า 100,000 บาทครับเพื่อนำไปใช้ในการป้องกันยับยั้งรวมไปถึงสร้างขวัญกำลังใจแก่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ครับ
ต้องขอขอบคุณ